แต่ตอนนี้ล่ะ ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองก็คงเห็นแล้วว่า นักข่าวก็มองว่าเป็นการดีลกันหรือเปล่านะ จริงแล้วก็มันเป็นดีลแล้วล่ะนะ นักข่าวก็พูดถูกก็แหละ นะแต่มันเป็นเรื่องของดีลอย่างอื่นการเมืองมันมีฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาไอ้พวกที่อยู่ฝ่ายขวาจะพยายามจะแตกฝ่ายซ้าย นะหลังจากที่รอดคดีกล้ายางมานะคราวนี้ก็ต้องมาว่ากันอีกรอบหนึ่ง นะครับว่าจะ รอดหรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามอย่างที่ผมเรียน ในวินก็คงได้รับสัญญาณแล้ว นะเดินเกมนี้ขึ้นมาก็คงจะเข้าใจว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะฮะถ้าอยู่ฝ่ายขวาจะพุ่งทะลุข้ามไปฝ่ายซ้ายนะฮะปัญหาย่อมตามมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับดีลลับลุงป้อมนะที่คราวนี้ก็มีการดีลกับอนุทินชาญวีรกุลแล้วก็ดีลกับ ศักดิ์สยามชิดชอบน้องชายเนวินชิดชอบ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนชูวิทย์ทำอะไรไว้ในการแฉแล้วก็ไปร้องต่อปปช.จนเป็นที่มา ของอนุทินต้องดิ้นเข้าไปหาพลเอกประวิตรวงษ์
พรรค ภูมิใจไทย เหตุผลผมได้ชี้แจงไปแล้วอยู่ในความรับผิดชอบ ส่วนมาก รถไฟฟ้าสายสีส้ม เขากระโดงที่ตัวเองมีบ้านอยู่ การซุกหุ้น การซุกป่า การใช้เงินในการหาเสียง รวมทั้งที่สำคัญ ที่จะพูดไม่พูดไม่ได้เลย คือการให้ผลร้ายต่อสังคมโดยที่ไม่ปกป้อง ก็คือเรื่องกัญชา ผมถามคำถามคุณง่ายๆว่าถ้ากัญชาทางการแพทย์ดีอย่างที่ นายสนธิว่าดีอย่างที่นายเนวินว่าดีอย่างที่นายอนุทินหรือพรรคภูมิใจไทยว่า ทำไม มีการเสพกัญชา คุณไปดูไม่ไกลจากนี้ก็มีขายร้านกัญชาคุณไปดูว่ากัญชาเป็นยาเสพติดคุณดูว่าพ่อแม่ทุกคนยังห่วงว่าลูกจะติดกัญชา นั่นก็คือการที่กฎหมายไม่แข็งแรงออกมาเป็นสีเทาๆแล้วคุณถามว่าประชาชนอย่างผมเนี่ย ทำไม ผมสามารถพูดได้เป็นตัวแทนของประชาชนได้ เพื่อที่จะนำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปต่อสู้ในการเลือกตั้ง ทำไมผมต้องฟังพวกนี้หาเสียงในเมื่อพวกนี้ไม่ได้มีความจริงใจกับประชาชนทำไมผมต้องเป็นฝ่ายตั้งรับและไปกาอย่างเดียว ละ คุณตั้งคำถามคุยกับผมเลย
ตอนนี้ พรรคภูมิใจไทยก็ยังคงโจมตีเราในเรื่องของหลักฐาน สินบน30,000 ล้านอย่างเงี้ยอย่างคุณสุประชัยใจสมุทรก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ หลักฐานเรายังมีอยู่ครับคุณชูวิทย์ฮะ
ผมเรียนให้ทราบว่าปปช.ได้สอบถามผม และทำไมผมต้องไปบอกคุณอ่ะทำไมผมต้องบอกนายสุภชัย อ่ะ ทำไมผมไม่ไปแก้ตัวในปปช.ล่ะ เรื่องอะไรผมต้องไปบอกคุณเรื่องอะไรผมต้องไปพูดให้คุณฟังเรื่องอะไรผมต้องมาแถลงข่าวให้คุณรู้ ไปแก้ตัวข้างในดีกว่า
จะครบ15 วันตามที่คมนาคม
ในเชิงปรากฏการณ์ในหลายสัปดาห์ในช่วงสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเราเห็นชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับมีการไปร้องต่อนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็มี เลขาธิการนายกรัฐมนตรีรับเรื่องไว้นะครับพีรพันธ์รับเรื่องไว้เกี่ยวกับเรื่องรถไฟสายสีส้มที่ดินเขากระโดงนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยยาวไปถึงอนุทินชาญวีรกุล นะครับและเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ นะครับชูวิทย์ก็นำเรื่องดังกล่าวทั้งหมดไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อเอาผิดกับ น้องชายของเนวินชิดชอบนะครับคือศักดิ์สยามชิดชอบ นะครับตอนแรก อนุทินก็ปฏิเสธ นะครับ ว่าไม่เดือดร้อนอะไรไม่มีปัญหา นะฮะ สู้ได้สบายสารพัดคำพูดนะครับในขณะที่ คนในพรรคก็บอกว่านะฮะก็เรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องแน่นอนประกาศจะสู้นะซึ่งรถไฟสายสีส้มก็โดนล้ม นะสิ่งที่ตามมา จึงมีการเคลื่อนไหว ไปกินข้าวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะพลที่บ้านป่าที่มุยที่ป่าลอยต่อ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะก็บอกว่าสื่อมวลชนคิดไปเองไม่ได้มีการดีลการเมืองอะไรกันหรอก นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์น่าสนใจ ในเชิงงานสังเคราะห์ถ้าเราเข้าใจหลักเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วว่า เนวินต้องตัดสินใจ ไม่ใช่อนุทิน นะครับ ไม่ใช่ศักดิ์สยามชิดชอบ เนวินต้องตัดสินใจ นะครับเนวินต้องตัดสินใจเพราะแน่ๆเนวินเป็นผู้สนับสนุน พรรคภูมิใจไทยมาโดยตลอด นะฮะแล้วก็ พ่อตาของเนวินเนี่ยก็เป็นผู้ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะทั้งทางตรงและทางอ้อม นะครับและผมเรียนไว้แล้วนะสาเหตุที่ภูมิใจไทยโดนแบบนี้เพราะคำพูดของอนุทินและ คำพูดของ เนวินนะครับที่ บอกว่าพร้อมจะไปครั้งไหนก็ได้ สิ่งที่ตามมาไม่นานนะก็เกิดถูกหวยรางวัลที่1เป็นการเคลื่อนไหวของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ นะครับมีการไปยื่นเรื่องตรงถึงนายกรัฐมนตรี นี่ครับมีพันโทหิมาลัยผู้พันหิมาลัยก็พาไป พบ ผู้พันหิมาลัยโทรไปหาเนวิน แต่ขอไปฮะโทรไปหาอนุทิน อนุทินก็ไม่รับสาย นะฮะซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแหละนะแต่ตอนนี้ล่ะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองก็คงเห็นแล้วว่า นักข่าวก็มองว่าเป็นการดีลกันหรือเปล่านะฮะ จริงแล้วก็มันเป็นดีลแล้วล่ะนะ นักข่าวก็พูดถูกก็แหละ นะแต่มันเป็นเรื่องของดีลอย่างอื่นการเมืองมันมีฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาไอ้พวกที่อยู่ฝ่ายขวาจะพยายามจะแตกฝ่ายซ้าย นะหลังจากที่รอดคดีกล้ายางมานะคราวนี้ก็ต้องมาว่ากันอีกรอบหนึ่ง นะครับว่าจะ รอดหรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามอย่างที่ผมเรียน เนวินก็คงได้รับสัญญาณแล้ว นะเดินเกมนี้ขึ้นมาก็คงจะเข้าใจว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะฮะถ้าอยู่ฝ่ายขวาจะพุ่งทะลุข้ามไปฝ่ายซ้ายนะฮะปัญหาย่อมตามมาอย่างแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
สำนักข่าววิหกนิวส์จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง Afternoon Talk ที่ Duo คูซิน่าเมืองทองธานีและทางซูมในวันอาทิตย์ที่ 26 เดือนมีนาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 13 น.ถึง 16 น.มีพลเอกกิติรัตนฉายาอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิด พิเศษ วันนี้มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี มาเป็นวิทยากรรับเชิญมีดร.เทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง มาไขปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม มีพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐ อดีตผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการประจำ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม จองโต๊ะได้แล้ววันนี้ ลงทะเบียนเพื่อร่วมสัมมนาและสนับสนุนสถานีที่นั่งละ 1,500 บาท รับเพียง 50 ท่านเท่านั้น รู้ลึกรู้จริงเศรษฐกิจสังคมการเมือง
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ